เรามาว่าที่เรื่องของภาพยนตร์เรื่อง Matrix ภาคที่ 4 ดีกว่าครับ The Matrix ภาคที่ 4 เนี่ยกำหนดฉายปัจจุบันคือปี 2021 นะครับ ฉะนั้นใครที่ท่องวัน Keanu Reeves Day เนี่ย เอาออกให้หมดนะฮะ ไม่มีแล้วนะฮะ Matrix 4 กับ John Wick 4 ไม่ได้เข้าวันเดียวกันแล้วนะครับ เข้าคนละวันนะครับ คราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่มีการพยายามถอดรหัสครับว่า เอ๊ะตัวละครสำคัญสำคัญที่อยู่ใน Matrix เนี่ย ใครนะมันจะเป็นตัวร้ายใน Matrix ภาคนี้ อย่างที่เราเห็นภาพครับว่าคราวนี้เนี่ย Matrix ภาคที่ 4 เนี่ยมีนักแสดงเก่าๆเนี่ยกลับมาพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เราเห็นอยู่ในรูปก็คือ Keanu Reeves นะครับในบท neo หรือว่ามิสเตอร์แอนเดอร์สันนะครับแครีแอนมอสเนี่ยกลับมาในบทเดิมเลยครับ Trinity นะครับเจด้าพิกกินสมิธก็ไนโอบี้นะฮะไนโอบี้เป็นคนหนึ่งในทีมของมอร์เฟียสที่อยู่ที่ไซออนใช่ไหมฮะก็เจด้าพิกกินสมิธก็มีรายชื่อที่จะกลับมาครับ นอกจากนั้นแล้วเท่าที่เช็คยังไม่มีนะฮะ มีเท่านี้ครับ รายชื่อนักแสดงใหม่ๆ ที่จะเข้ามาร่วมงานกับหนัง Matrix ภาคนี้เนี่ย ก็มีทั้งโจนาธานโกรฟโจนาธานโกรฟก็คือคนที่พากย์เสียงเป็นไอ้คริสตอฟใน Frozen นั่นแหละครับ แล้วก็แสดง Mindhunter ด้วยนะครับ มีปริยังกาโจบรานะครับปริยังกาโจบราก็เป็นดาราอินเดียนะครับ มียายาอับดุลมาทิกที่ 2 นะครับแบล็กแมนท่าจากอควาแมนแล้วก็ตอนแรกคนเขาเดาว่าจะมาเล่นเป็นมอร์เฟียสตอนหนุ่มนะครับ แต่ว่าคิดว่าไม่ใช่ละ แต่ว่านักแสดงที่เราจับตามองณวันนี้ก็คือนีลแพทริกแฮร์ริสครับนีลแพทริกแฮร์ริสเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีแกมาสายแบบซีรีส์ตลกเลยนะฮะ ตลกตลกตลกเลย แกเล่น How I Met Your Mother เป็นตัวแบบว่าถ้าผมเรียกเนี่ยผมจะชอบเรียกว่าเป็นเหมือนในโจอี้ใน Friends แหละครับเป็นตัวโจ๊กๆหน่อยตลกตลกหน่อยโอ้แต่ว่าความสามารถในการเล่นละครเวทีแกอัศจรรย์มากนะฮะทั้งร้องทั้งเต้นสารพัดเลยครับแกเป็นพิธีกรทั้งออสการ์เอมี่โทนี่แกเป็นมาหมดแล้วครับ นอกจากนั้นเนี่ยผลงานการแสดงของแกเนี่ยเท่าที่เราเห็นก็คือ Gone Girl อันนี้ได้เห็นมิติในการเล่นหน่อย ก็เป็นแบบโรคจิตโรคจิตตามพระเอกตามนางเอกหน่อยนะฮะใน Gone Girl นะครับ ในงานล่าสุดที่เราเห็นก็คือซีรีส์A Series of Unfortunate Events นะครับ ไม่อยากให้โลกนี้มีโชคร้ายใช่ไหมชื่อนิยายแปลไทยเป็นแบบนั้น ตัวละครเขาโอลาฟเนี่ย เมื่อก่อนที่เป็นหนังเคยแสดงโดยจิมแคร์รีนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ดูนะ แต่ว่าคำวิจารณ์เขาบอกว่านีลแพทริกแฮร์ริสเล่นเป็นเขาโอลาฟในเรื่องนี้ได้ดีมากครับ แล้วเมื่อนีลแพทริกแฮร์ริสเล่นเป็นเขาโอลาฟใน A Series of Unfortunate Events ได้ดีเนี่ย คนเขาก็เลยรู้สึกครับว่า หรือนีลแพทริกแฮร์ริสจะมาเป็นตัวร้ายตัวใหม่ใน The Matrix อ่าฮ่าฮ่า จะมาเป็นตัวร้ายตัวใหม่ใน The Matrix ถ้ามองมาจากมุมที่เป็น How I Met Your Mother เนี่ย มองไม่ออกเลยครับ มองแล้วมึนเลยครับ เพราะว่า Neil Patrick Harris เป็นผู้ร้ายมันจะเป็นยังไงวะ แกเป็นตลกไม่ใช่เหรอ แกจะเล่นยังไง แต่เขาบอกว่าไอ้ที่แกเล่นไว้ใน Unfortunate Event เนี่ย of Unfortunate Event เนี่ย โอ้มันเล่นดีมากครับ มันดูมีมิติที่น่าสนใจ แล้วสามารถเป็นตัวร้ายในแบบหนึ่งที่ Matrix ยังไม่เคยมีได้ เพราะถ้าเราย้อนกลับไปดูครับ ตัวร้ายหลักๆเนี่ยของ Matrix เนี่ย Agent Smith Hugo Weaving เนี่ยไม่เล่นแล้วครับ ได้ยินชัดเจนแล้วตัวแกประกาศแล้วไม่เล่นไม่ได้เล่น ไม่ได้รับงาน Matrix 4 ไม่มีตัวละครไอ Agent Smith อยู่ ตายไปแล้ว จะกลับมาเป็นหน้าตาแบบอื่นนะไม่รู้ว่าจะอยากมีหรือเปล่า แต่ว่าไม่มีตัวละครที่เล่นโดย Hugo Weaving แล้ว เมื่อไม่มีตัวละคร Hugo Weaving ที่เป็น Agent Smith เท่ากับว่าตัวละครตัวร้ายเก่าไม่กลับมาแน่นอนเนี่ย อันดับแรกเขาเดาว่า Neil Patrick Harris จะเป็น agent ใหม่ครับ เพราะ agent ไม่ได้มีแต่สมิธคนเดียว สมิธเนี่ยเป็น agent ที่กลายเป็นไวรัสถูกไหมฮะ เป็น agent ที่กลายเป็นแบบว่าเป็น anti-agent ด้วยกันเป็นย้อมไอ agent ด้วยกันให้กลายเป็นตัวแก แกเหมือนมัลแวร์แปลกๆอ่ะ <laughs> แกเหมือนไวรัสโทรจันที่น่ากลัวอันตรายมากๆอ่ะแบบนั้น นั่นคือตัวละครของ Agent Smith เขาเดากันว่าอันดับแรกเขาเดากันว่า Neil Patrick Harris จับใส่สูทซะหน่อยมาเป็น agent ตัวใหม่ แต่ด้วยมิติการเล่นเป็นตัวร้ายที่เราเห็นใน A Series of Unfortunate Events เนี่ย เขาว่ากันว่าแกน่าจะไปได้เจ๋งกว่านั้นครับ แกน่าจะไปได้ไกลกว่านั้น เพราะตัวร้ายที่อยู่ใน The Matrix เนี่ย มิติมันเยอะครับ โอเคโอเค ใช่ Agent Smith เป็นตัวร้ายหลัก ด้วยความโฉงฉางด้วยสิ่งที่แกแสดงออกมาด้วยแต่ละอย่างที่ Hugo Weaving เล่นเอาไว้เนี่ย มันมีทิศทางตัวร้ายในแบบที่เป็นคือไปบู๊กับ neo แต่ตัวร้ายที่อยู่ใน Matrix เนี่ยมันไม่ได้มีแต่ Agent Smith และไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวร้ายที่บู๊อย่างเดียวครับ เราย้อนกลับไปดูหน่อยไหมว่าตัวร้ายใน Matrix มีใครมาบ้าง ผมไม่เอามาทั้งหมดนะครับ แต่เหล่านี้จะเป็นการแสดงให้เห็นความหลากหลายของตัวร้ายที่เราเห็นใน Matrix ไม่ว่าจะเป็นไอไซเฟอร์ ไซเฟอร์เป็นไอหนอนบ่อนไส้ไอชั่วภาคแรกที่แฝงตัว จริงๆแกเป็นแก๊งไอเป็นแก๊งมอร์เฟียสครับ ที่อยู่ในที่หลบๆซ่อนๆอยู่ในไซออน แต่ว่าแกทรยศก็อยากจะกลับไปอยู่ใน Cocoon เหมือนเดิม นี่คือมิติแรกฮะตัวร้ายตัวแรกไอคนทรยศ หรือเป็นไอพวก agent ปกติก็มีมาแล้วครับ หรือตัวร้ายโฉงชางโฉงชางระดับเซนติเนล ไอปลาหมึกหุ่นยนต์ก็มีมาแล้ว หรือสมุนของตัวร้ายทวินในภาค 2 Matrix Reloaded ไอ้นี่ก็แอคชั่นน่ากลัวมากครับ หรืออีกหนึ่งมิติ ไอตัวร้ายแบบ Merovingian ไอ้นี่ก็เป็นแบบมันสมองหน่อย เป็นไอพวกเอาเป็นไอตัวที่เอาไอทวินออกมานี่แหละครับ Agent Smith ก็ใช่ หรือตัวร้ายแบบไม่มีแอคชั่นเลย เป็นแบบ Mastermind เป็นแกนหลัก The Architect ก็เป็นตัวร้ายอีกแบบหนึ่งใน Matrix ครับ หรือสุดท้ายครับ ตัวร้ายที่เป็นตัวร้ายหลัก Deus Ex Machina God of the Machine เทพเจ้าเครื่องจักร ที่เราไม่เห็นหน้าตาอะไรเด่นชัดมากนัก แต่มันคือผู้บงการให้ทุกอย่างเกิดขึ้นใน The Matrix ฉะนั้นจากมิติของตัวร้ายที่เราเห็นใน Matrix ที่หลากหลายมากๆเนี่ย โอ้ เราเชื่อได้ครับว่าพี่น้องวอชอสกี้สามารถสร้างสรรค์ตัวร้ายตัวใหม่ขึ้นมาได้อย่างอัศจรรย์แน่ๆ และความสร้างสรรค์ของตัวร้ายที่พี่น้องวอชอสกี้สามารถสร้างได้เนี่ย ถ้ามันได้ฝีมือแบบนีลแพทริกแฮร์ริสมาแสดงเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องมองเลยครับว่ามันจะต้องเป็นตัวร้ายกึ่งตลก How I Met Your Mother มันจะเป็นตัวร้ายโรคจิตแบบที่เราได้เห็นใน Gone Girl มันจะต้องเป็นตัวร้ายแบบ Count Olaf ใน Series of Unfortunate Event ไม่จำเป็นครับ แกอาจจะเป็นแบบใหม่ไปเลยก็ได้ เพราะว่าผสมกัน 2 อย่างครับ ความสร้างสรรค์ของพี่น้องวอชอสกี้กับฝีไม้ลายมือในการแสดงของนีลแพทริกแฮร์ริส ก็น่าจะทำให้ The Matrix ภาคที่ 4 สามารถมีตัวละครที่น่าสนใจออกมาได้ครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้ เป็นทฤษฎีครับ เป็นการคาดเดา แกอาจจะออกมาแล้วไม่ใช่ตัวร้ายก็เป็นได้เหมือนกันครับ เอาไว้รอปี 2021 เราได้ดู Matrix 4 แล้วเรามาว่ากัน แต่ระหว่างทางนี้เรามีเวลาพอสมควรครับ เรามีระยะเวลาถ้ามีทฤษฎีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเรากลับมารายงานกันต่อกันแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องราวของ The Matrix ภาคที่ 4 ครับ Little Mermaid เนี่ยเป็นประเด็นมาเป็นปีแล้วมั้งผมว่านะ เท่าที่จำได้เพราะว่าโดนด่ามาเยอะเรื่องเนี่ยโดนด่าอยู่เรื่อยๆนะฮะสำหรับการที่ดิสนีย์ casting Little Mermaid คนใหม่นะครับ เป็น นักร้องสาวเสียงสวยเสียงเพราะมากๆนะครับ เธอชื่อว่าฮันเล่เบลลี่ฮันเล่เบลลี่เนี่ยเป็นนักร้องสาวอายุ 10 กว่าๆมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเด็กๆอยู่เลย แล้วเธอก็โด่งดังมาจากการร้องเพลงใน YouTube ตอนที่ มีปัญหาเนี่ย ตอนที่ casting ประกาศเนี่ย โอ้โห คนกระหน่ำมากเลยฮะ เพราะว่าเธออะผิวสี แฟนๆเขาก็ไม่พอใจครับ เพราะว่าเอริลของเขาในจินตนาการเนี่ย ผิวขาวผมแดง ตัวขาวเอวคอด ตัวเล็กเลย ทางฝั่งที่ไม่คิดมากก็พยายามจะแก้ตัวนะครับว่าไม่เฮลเบอรี่เสียงดีมากเลยนะ และแอริลมีประเด็นเรื่องเสียงไง เราก็ต้องสนใจเรื่องเสียงหรือเปล่า ก็มีการถกเถียงกันใหญ่โตครับ การบูลลี่ยังไม่จบไม่สิ้นครับ คิดว่าเทเลเบอรี่โดนเรื่องนี้มาโดยตลอดครับ เพราะว่าเขามีการเรียกร้องแล้วก็มีการทำแคมเปญเลย ว่าให้ดิสนีย์เปลี่ยนเอริลใน live action ของภาพยนตร์เรื่อง The Little Mermaid ล่าสุดเจ้าตัวออกมาแสดงความคิดเห็นครับฮันเล่เบลลี่ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันไม่สนใจการปฏิเสธฉันว่ะ แค่รู้สึกว่าบทบาทเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวฉัน และมันเป็นอะไรที่จะงดงาม ฉันแค่ตื่นเต้นที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของมัน แค่นี้เลยฮะ เธอไม่สนใจครับ ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วครับ เธอ สะทกสะท้านหรือไม่ผมไม่แน่ใจครับแต่ว่าตัวเธอเองเนี่ยยังยืนยันว่าเธอจะรับบทนี้ผมเองผมก็ยังยืนยันนะครับว่าผมอยากเห็น ว่ามันออกมาแล้วมันจะดีไม่ดียังไงนะฮะ ก็ทำเถอะดิสนีย์เขาเลือกเขาตั้งใจเลือกก็คิดว่าเขาคิดว่าดี คือน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เขาคิดครับแต่เสียงดีจริงๆนะผมจะบอกว่าเสียงเพราะมากนะแล้วมันจะทำให้ soundtrack Little Mermaid เนี่ยเพราะมากๆเลยนะ ฟังความคิดเห็นของคนที่กำลังจะเป็นอย่างเดียวไม่ได้ครับ เราต้องฟังความคิดเห็นของอดีต Little Mermaid กันบ้าง เธอคนนี้ครับเธอคนนี้คือใครเธอคนนี้ก็คือโจดี้เบนสันครับโจดี้เบนสันเป็นเอริลคนแรกทุกคนจะอาจจะแบบว่าเอ๊ะมันเป็นการ์ตูนไม่ใช่เหรอมันเป็นแบบแล้วเธอจะแสดงยังไงพากย์เสียงเหรอใช่เธอพากย์เสียงแต่ว่า figure ทั้งตัวฮะคือเมื่อก่อนเขาวาดเนี่ยเขา ถ่ายภาพนิ่งเอามาเป็นแบบเพื่อที่จะวาดแอนิเมชันกำหนดการเคลื่อนไหวคล้ายๆ motion capture นั่นแหละครับแต่ว่า ถ่ายคนแล้วก็เอามาวาดด้วยมืออีกทีหนึ่งเพื่อให้มันแบบคุณจะเห็นการ์ตูนดิสนีย์เมื่อก่อนมันหมุนไปหมุนมาเนียนมากนะครับนั่นแหละเขาใช้วิธีการแบบนั้นแล้วคนที่มาเป็นแบบในการแสดงเป็นเอริลแล้วก็พากย์เสียงเป็นเอริลเนี่ยก็คือโจดี้เบนสันคนนี้ครับโจดี้เบนสันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับฮาร์เลย์เบลลี่ออกมาบอกว่าเธอบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการบอกเล่าเรื่องราวฉันคิดว่าจิตวิญญาณของตัวละครเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญจริงๆเท่านี้นะครับตีความเอาเองนะว่าเธอเข้าข้างไหนนะครับเอารอดูต่อไปครับหนังเนี่ยจะกำกับโดยร็อบมาเชลนะครับแล้วก็จะมีนักแสดงอีกหลายต่อหลายคนมาร่วมพากย์เสียงนะครับเป็นตัวละครต่างๆที่อยู่ใน Little Mermaid นะครับ